สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี วันนี้เราพบกันวันพุธที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และยังอยู่ในช่วงของสงกรานต์นะฮะ วันนี้ทางภาคเหนือเขาเรียกวันปากปีนะฮะ ก็จะมีการทำบุญทำทานกันอยู่นะ และวันนี้นะฮะผมใส่เสื้อนะครับ <coughs> ที่ท่านปลัดวีรวัฒน์นะฮะท่าน มาดำหัว เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านปลัดด้วย แล้วก็ ให้เห็นว่า เสื้อของทางภาคเหนือนั้นสวยงามนะ และแน่นอนครับวันนี้เรามีเรื่องมีข่าวนะที่จะมาพูดคุยกัน นั่นก็คือ <coughs> ปัญหาของประเทศไทย ที่กำลังตกอยู่ในภาวะล่อแหลม เราจะเรียกอย่างนี้ก็คงไม่ผิดนักนะฮะ เนื่องจากว่าไทยกำลังตกที่นั่งลำบาก เหตุเพราะเรามีรัฐบาล จะเรียกว่าไร้ประสิทธิภาพ หรือว่าเป็นรัฐบาลที่ ไม่ค่อยเอาใจใส่หรือฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเสนอเรื่องราวต่างๆ ก็ตามนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่มีใครที่จะไป คิดทำลาย รัฐบาลหรือทำลายประเทศชาติ เพียงแต่ว่าเมื่อมีการยื่นเรื่องราวเสนอไป นะความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ รัฐบาลไม่ใส่ใจที่จะฟัง มันจึงกลายเป็นปัญหา เพราะตอนนี้ไทยเรากำลังตกที่นั่งลำบากครับ เราถูกบีบสองด้าน ทั้งจีนและอเมริกา ที่สำคัญครับ พวกลิ่วล้อ อย่างเขมรนะ ที่พยายามหาเรื่องไทยทุกวัน มีการยั่วยุตามแนวชายแดน นะครับ แล้วก็มีการก่อกวนเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของการเคลมศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการแต่งกาย และล่าสุดก็พยายามจะเคลมเรื่องของสงกรานต์ นี่คือเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประเทศนี้คบไม่ได้เลย แต่เราก็ยังหน้าด้านนะ นะหน้าด้าน ประเทศไทยหน้าด้านมากๆเลย นะ ก็ยังเอาคนเหล่านี้มาทำงานอยู่ ก็ทำไมไม่ไล่แม่งกลับประเทศให้หมด เมื่อเห็นว่าประเทศมึงดี ประเทศมึงเก่งทุกอย่าง ก็อย่าอยู่ในประเทศไทยเท่านี้ก็จบครับ แล้วเราก็จะรู้เองว่าใคร ดีหรือใครเลวกว่ากัน แต่ประเทศไทยไม่ทำ ไม่รู้แม่งคิดบ้าบอคอแหลมอะไรกันนะครับ ทั้งรัฐบาล ทั้งนักการเมือง รัฐมนตรี รัฐมนโท นี่คือปัญหาครับ ที่กำลังคุกรุ่นอยู่ตามแนวชายแดน พยายามที่จะหาเรื่องฟ้องศาลโลกเรื่องของปราสาทตาเมืองธม ทั้งเรื่องของเกาะกูดนะฮะ ได้คืบเอาศอก นี่คือเขมรครับ เขมรคบได้เช้าไม่ถึงเที่ยงหรอกครับหันหลังมันกัดทันที ไม่อย่างนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไม่ตัดหัวเอาเลือดล้างตีนหรอกครับ เพราะสันดานมันชั่วแบบนี้ฮะ นะครับผมพูดอย่างนี้เลย นะครับ ส่วนพม่านะก็เริ่มป่วน ทั้งภายในมากขึ้นเรื่อยๆในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็น ดังเราที่จะเห็น ล่าสุดก็ไอ้นายวีระคีรีนะแขก ไอ้แขกพม่าเนี่ย พยายามที่จะออกมาปั่นป่วนพยายามที่จะออกไปประท้วงพยายามที่จะปลุกปั่นนะแรงงานพม่า ให้ออกมาทำการประท้วง ทางด้านการเมืองของพม่า ซึ่งมันไม่เหมาะสม และไอ้คนคนนี้เคยร่วมกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปชูป้ายต้านม หนึ่งหนึ่งสอง มาแล้ว แล้วก็รัฐบาลข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำหาเหวอะไรเลย นี่คือความเจ็บปวดของคนไทย นะครับ ที่พยายามออกมาต่อต้านนะทั้งภายในและภายนอก ที่สำคัญก็คือการต่อต้านม หนึ่งหนึ่งสอง อย่างที่ผมว่าไว้ นี่คืออันตรายต่อความมั่นคงของชาติของประเทศ อันเนื่องมาจากการกระทำของนักการเมืองที่เข้าข้างพม่า เข้าข้างเขมร ขนพม่าเข้าเมืองมามากมายจนน่าผิดสังเกต ผมถามจริงๆว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ย นะฮะไม่ผิดสังเกตบ้างเหรอครับ ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐหรือรัฐบาล ไม่ผิดสังเกตเลยเหรอครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดยคนเหล่านี้อ้างว่าหนีภัยสงคราม ก็อย่างที่บอกไง ก็ถ้ามึงไม่ไปรังแกเขาไม่ไปรังแกกลุ่มชาติพันธุ์แล้วมึงมานั่งโต๊ะเจรจากันตกลงปกครองแบบสหพันธรัฐไม่โกหกตอแหลเขาตั้งแต่สมัยสัญญาปางหลง ประเทศพม่าสงบไปนานแล้ว นี่ขนาดแผ่นดินไหวคนตายเป็นหมื่นนะนับหมื่น นะ จากข้อสังเกตของผมนะแล้วก็จากการได้รับรายงานลับๆพม่าก็ยังเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิด พม่าก็ยังไปยิง หน่วยงานที่เขาเข้ามาให้การช่วยเหลือ นี่คือการกระทำของพม่าเองเพราะฉะนั้นพม่าจะมาอ้างบอกบ้านเมืองของตัวเองไม่สงบบ้านเมืองของเองตัวเองเกิดภัยสงคราม แล้วพากันลักลอบหนีเข้าสู่ประเทศไทยมันไม่ใช่ ถ้าจะหนีมาก็ต้องอยู่ตามแนวชายแดน นะครับไม่ใช่เข้ามาทำงานกันเต็มบ้านเต็มเมืองในประเทศไทยอย่างที่ เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะถามว่า เรื่องแบบนี้เนี่ย รัฐบาลนะฝ่ายความมั่นคงของประเทศ ไม่รู้สึกรู้สมเลยเลยหรือ นะครับ ซึ่งคนไทยทั้งประเทศรู้สึกได้ แต่ที่น่าแปลกก็คือรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการฝ่ายความมั่นคง กลับไม่สำนึกเลยแม้แต่น้อย ยังพยายามเดินหน้าหากินกับพม่าโรฮิงญาจีนเทาด้วยการเดินหน้าทำบัตรทั้งบัตรสิบปีและบัตรประชาชน ให้กับคนเหล่านี้ ที่ดังโด่งไป ทั้งโลกนะ ก็คือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โด่งดังไปข้ามโลกเลยครับ คนก็จะขนกันเข้ามาทำบัตรประชาชนสามล้านบาททำบัตรสิบปี นะหนึ่งแสนบาท ถึงถึงห้าแสนบาท ถามว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ถูกหรือผิดกฎหมายล่ะครับ ถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปตรวจสอบสิครับ ไปตรวจสอบฐานข้อมูลไปตรวจสอบประชาชนที่อาศัยอยู่ในอำเภอแม่สายเนี่ยแป๊บเดียวรู้เลย ว่าใครผิดใครถูกและมีข้อเท็จจริงหรือไม่ นะครับ และยังมีอีกหลายอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรี นี่คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่มุ่งหวังหาผลประโยชน์และทำลายชาติโดยตรง เมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาผมได้ให้ข้อมูล จากเจ้าหน้าที่รัฐจนเดี๋ยวนี้ไม่กล้าโผล่หน้ามาหาผมไง เขาบอกว่าเป็นฝ่ายความมั่นคงของกองทัพภาคที่สาม หรือของกอรมนในระดับส่วนกลาง บอกว่า มีการดำเนินการครอบคลุมนะเก่งกาจสามารถชิบหายเลย เราบอกว่า ได้มีกลุ่มนายหน้าที่เป็นเมียน้อยของตำรวจรายหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาคร ขนพม่า ห้าหกสิบ คนไปทำบัตรสิบปีที่จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง มีทะเบียนรถให้เสร็จมีเส้นทางให้เสร็จ มีวันวอเวลานอแต่ปรากฏว่าไม่มีหมาสักตัวไปจับ แล้วถามว่า ทำไมประชาชนไม่ให้ความร่วมมือก็ในเมื่อเขาให้ความร่วมมือแล้วมึงไม่ทำถ้ามึงไม่ทำแล้วแมวที่ไหนมันจะกล้า นะครับ ดังนั้นในที่สุดก็ไม่สามารถจับอะไรได้เพราะอำนาจเงินนะ บางหน่วยงานถึงก็บอกว่าโอ้โหนี่เรื่องใหญ่ ไม่กล้าจะดำเนินการ ฟังแล้วทุเรศนะ ฟังแล้วอยากถุยน้ำลายให้หมดปากจริงๆแต่ในทางตรงกันข้ามครับกลับพยายามกีดกันอ้างเรื่องกฎหมายสิทธิต่างๆที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ อ่าเป็นข้อที่น่าสังเกตไหม ถ้าเป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมอญเป็นกะเหรี่ยงเป็นไทยใหญ่ ก็จะอ้างเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย ทั้งๆที่เขามีสิทธิอันชอบธรรมที่เขาอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมาย เพราะอะไรฮะเพราะมันไม่สามารถที่จะเรียกรับเงินรายละแสนรายละล้านได้ จึงพยายามดึงเรื่องบ้าง นะอย่างบางอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ก็พยายามบอกว่าเด็กเหล่านี้ ถ้าจะยื่นเรื่องทำบัตรนะรออีกสองปี ทั้งทั้งที่ปลัดเป็นคนทำเอกสารเอง รับรองการเกิดแต่พอไปยื่นมันบอกว่าไอเอกสารเนี่ยปลอม เพราะฉะนั้นต้องรออีกสองปี แต่ถ้าเป็นพวกมันปั๊บมาถึงทำได้เลย นี่คือความอัปรีจังไรที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐชัดเจนครับ ผมถึงบอกตรวจสอบสิครับ ลองแอบลงพื้นที่และตรวจสอบเงียบๆไม่ใช่ไปกันเป็นขบวนโอ้โหยาวเป็น ตู้รถไฟ แบบนี้หมาที่ไหนมันก็ไม่อยู่ให้จับหรอกครับ ถ้าอยากจะทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆเนี่ย มันต้องกล้า นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ได้เงินมันก็เพิกเฉยไม่ยอมตรวจสอบและไม่ยอมที่จะขยับทำให้แต่อย่างใด ทั้งๆที่ประเทศนี้มีกฎระเบียบข้อบังคับตามกฎหมายใช้เหมือนกันทั่วประเทศ นะ แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า กลับกลายเป็นว่าฝ่ายปกครองกลับแยกทำใครทำมัน นะ ไม่เหมือนกันสักอำเภอ นี่คือมหาภัยมหาพิบัติที่กำลังจะโหมกระหน่ำประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ อำเภอนี้ทำได้อำเภอนั้นอ้างทำไม่ได้ ไม่มีคำสั่งบ้างไม่มีกฎบ้างไม่มีระเบียบบ้างยกเลิกไปแล้วบ้าง เมื่อขอดูคำสั่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะให้เราดูได้ แต่ก็อ้างเพราะกูมีอำนาจ แต่ถ้าเป็นโรฮิงญาเป็นจีนเทาเป็นพม่าเป็นเขมรทำเลย เอาเงินมาวางโป๊ะมาเช้าบ่ายได้ มาบ่ายเย็นได้ มาเย็นเช้าได้ แต่รัฐบาลรัฐมนตรีสสนักการเมืองทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลกลับตาบอดหูหนวกครับมองไม่เห็น ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ทั้งที่ผมเต่านินจาแล้วก็อีกหลายๆกลุ่มออกมาพูดออกมาบอกแม่งทุกวัน แต่มันไม่เคยสนใจ แม้ประชาชนจะออกมาเรียกร้องและแสดงออกถึงภัยที่เกิดขึ้น เช่นกลุ่มของอคุณเต้อาชีวะ <coughs> ไทยไม่ทนกลุ่มราชสีห์ นะกลุ่มพี่หลวง นะคุณกลุ่มของโก้ทยากร และกลุ่มของเรากลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์โดยกระผมเต่านินจา นะ พยายามเดินหน้าชนคนผิดกฎหมายทั้งพม่าเขมรแต่เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการและรัฐบาลนักการเมืองรัฐมนตรีรัฐมนโท กลับไม่แยแสแต่อย่างใด มัวเมาแต่จะกอบโกยไม่ว่าจะเรื่องของบ่อนคาสิโน ทั้งๆที่เกิดแผ่นดินไหวถล่มทลายคนตายเป็นร้อยอ่ะ มันกลับไม่สนใจไม่แยแสผลักดันเอา กฎหมายฉบับนี้เข้าสภา นะเพื่ออะไรเพื่อที่จะวางแผนกอบโกยโกงกิน ถ้า ครม.อนุมัติเข้าสภาผ่าน นะทุกอย่างเรียบร้อยก็จะยุบสภา และไม่มาเป็นรัฐบาลก็ได้แต่ว่าทำมาหาแดก นะบนคราบเหงื่อคราบน้ำตา ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย สนใจแต่เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทั้งที่รู้ว่าตอนนี้นะเขมรกำลังปั่นป่วนหรือว่าใครสักคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่า นะ สนใจแต่เรื่องอำนาจของตนเองว่าจะอยู่รอดหรือไม่ นะกัดกันเหมือนกับหมาในสภาด่ากันชิบหายไวป่วง สนใจไม่สนใจเรื่องของประชาชนนะ แต่อย่างใด แม้จะเกิดแผ่นดินไหวตึกถล่มคนตายนับร้อยก็ยังเฉย พยายามกดพยายามดัน เรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนแต่อย่างใดแทนที่จะเร่งดำเนินการ นะอย่างน้อยๆตามนี้ครับ เช่นหนึ่งปัญหาเรื่องของความอดอยากยากจนของประชาชนอันเกิดจากหนี้ครัวเรือนสูงที่มาจากการถูกแย่งอาชีพทั้งแรงงานและการค้าขายจากต่างด้าวพม่าเขมร ซึ่งมันเป็นปัญหาซึ่งเห็นเห็นอยู่ครับ แต่รัฐบาลไม่ดำเนินการ นะนักการเมืองที่ประชาชนเลือกเข้าไป โดยหวังว่าจะเป็นตัวแทนของตัวเองเข้าไปแก้ปัญหาปากท้องกลับกลายเป็นงูพิษงูเห่าแว้งกัดแว้งทำลายประชาชน นี่คือนักการเมืองไทยฮะ ผมถึงบอกว่าไม่มีนักการเมืองประเทศอยู่ได้ ถ้าไม่มีทหารไม่มีสถาบันไม่มีประชาชนประเทศนี้อยู่ไม่ได้ครับ นะ สอง น่าจะเร่งกักตุนเรื่องของข้าวปลาอาหารสิ่งของอุปโภคบริโภคนะ เราไม่ใช่ว่า หวั่นเกรงอะไรแต่ว่าประเทศอื่นเขาเริ่มทำ เราก็จะต้องดูว่าสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศไทยเนี่ย มันเพียงพอหรือไม่หากเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่หากเกิดภัยสงครามรอบประเทศ หรือเกิดการบุกรุกนะจากกลุ่มประเทศผู้มีอิทธิพล เราต้องมีการตุนข้าวปลาอาหารจีนเขาใหญ่กว่าไทยหลายเท่าเขายังทำ แต่ประเทศไทยเพิกเฉยฮะไม่สนใจ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างแม่มัน กูขออย่างเดียวกูได้เท่านั้นพอ สาม เร่งแก้ปัญหาความมั่นคงทั้งภายในและภายนอก ภายในคือผลักดันพม่าเขมรเถื่อนนะจีนเทาไทยเทาก็ต้องดำเนินการด้วย นะ เพื่อคืนพื้นที่ทำมาหากินให้กับคนไทยทั้งประเทศ คนต่างด้าวเข้ามาทำมาหากินด้วยการขายแรงงานได้เงินมาซื้อข้าวของของกินของใช้จากคนไทยคนไทยอยู่ได้ แรงงานอยู่ได้ แต่อันนี้ เขาเข้ามาทำมาหากินขายแรงงานได้เงินซื้อของจากพวกเดียวกัน แล้วเงินก็เข้าพวกเดียวกันไทยก็ไม่ได้ภาษี แต่ข้าราชการแม่งรีดไถได้เงิน ประเทศชาติประชาชนชิบหาย นะครับ นี่คือศึกนะศึกภายนอกก็คือนะ ทั้งฝั่งพม่า ก็กำลังสู้รบกันอย่างหนักนะแล้วก็ปัญหาด้านชายแดนเกี่ยวกับเรื่องของว้า แทนที่เราจะไปนั่งจับเข่าคุยกับเขากลุ่มผู้นำแต่ไม่รู้ว่าไปคุยไม่คุยเราไม่รู้นะ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่นักแต่ไม่ใส่ใจก็ไม่ได้ นะเราก็เฝ้าติดตามดู นะครับ ลาว ก็ออกมาด้อยค่าประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะ เวลาไม่มีนักท่องเที่ยวก็อยากให้คนไทยไปเที่ยว แต่พอไปเที่ยวก็จับกุมนะขูดรีด แถมขู่ฆ่า สินค้าไทยก็ถูกบอยคอตเงินไทยก็ถูกบอยคอต นะด่าไทยทุกวัน หลายเรื่องสารพัดอย่าง แต่ในที่สุดเมื่อไปไม่รอดก็วิงวอนขอให้ไทยไปช่วย นะ แล้วก็มีข่าวแว่วๆว่า มีการตั้ง กองกำลังประชิดติดชายแดนเช่นกัน นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเขมรเปิดศึกลาวก็อาจจะช่วย และลาวก็บอกว่าเขาจะเอาว้าเข้ามาช่วยรบนะครับ พี่น้อง ฟังดีๆนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆส่วนเขมรก็จ้องที่จะก่อสงครามกับไทย เรื่องนี้อันตรายมากๆเพราะทั้งพม่าและเขมรอาจจะลุกขึ้นมานะ ในยามที่เกิดการเปิดศึกสงครามชายแดน ไทยจะเดือดร้อนอย่างหนักและเอาไม่อยู่ นั่นก็หมายถึงว่าทั้งพม่าเขมรที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ มันจะลุกขึ้นมาก่อวินาศกรรมมันทำแน่ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะ ฝ่ายความมั่นคงของไทยรัฐข้าราชการไทยเจ้าหน้าที่ไทยรัฐบาลไทยนักการเมืองไทย นะหูหนวกตาบอดกันไปหมดหรือเปล่าผมไม่ทราบ สี่ น่าจะเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจชาติด้วยการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเดินสายขายสินค้าของไทยไปทั่วโลก ทั้งในยุโรปแอฟริกาเอเชียตะวันออกกลางอันเนื่องมาจากการที่อเมริกาขึ้นภาษีสูงกับประเทศไทย กดหัวหวังให้จมดิน ตรงนี้เราสามารถเดินสายได้ฮะ เรามีกระทรวงพาณิชย์เรามีนักการค้า เรามีนักลงทุนนะครับ เอาบรรดาท่านเหล่านี้เดินสายไปทำรถโชว์หรือว่าไปติดต่อประสานงานประเทศประเทศใดต้องการสินค้าชนิดใด เราทำได้ฮะ ทำไมเราไม่ทำ หรือพอทำทำเมื่อไหร่ก็โกงกันกินกัน นะ ขนาดซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพัน ล้านหายแซบ ยังตามหาไม่เจอเลยและก็ไม่เคยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นี่คือความพินาศชิบหายที่มันเกิดกับประชาชนชาวไทยครับ ส่วนจีนเขาก็ไม่พอใจรัฐบาลที่ไร้วุฒิภาวะ จึงไม่สน เพราะบอกมาหลายเรื่องทั้งให้แก้เรื่องคอลเซ็นเตอร์ไทยเทาจีนเทาและห้ามเรื่องของบ่อนคาสิโน นะแต่รัฐบาลไทยไม่สนนะไม่ฟังคำทัดทาน ด้วยความหวังดีของจีน แบบนี้จีนก็ระอาใจ ไทยจึงกลายเป็นตัวประหลาดที่อาจถูกทิ้งได้ในที่สุดจากจีน แต่ทั้งที่จีนมีตลาดสินค้าที่ใหญ่ที่สุดที่ไทยเราต้องพึ่งพาอาศัย แต่ในขณะเดียวกัน เรากลับอ้าแขนรับสินค้าจากจีนมากมาย มหาศาลทะลักเข้าสู่ประเทศไทย ทำให้ เอส เอ็ม อี ของไทยนั้นตกต่ำ ค้าขายแข่งกับจีนไม่ได้ เพราะคุณภาพ ดีกว่าเขาจึงขายแพงกว่า ของจีนห่วยกว่าแต่ขายถูกกว่า คนไทยก็นิยม ในที่สุด ประเทศไทยก็จะพินาศ และจีนก็อาจจะถีบทิ้งก็ได้ ถ้าถึงณเวลาหนึ่งที่เขาเริ่ม ระอาใจ ทั้งหมดนี้คือปัญหาของประเทศแต่รัฐบาลกลับสนุกสนานกับการรดน้ำเล่นสงกรานต์ครับ ดูนายกสิฮีแห่ฮีแห่นะไปเล่นสงกรานต์อยู่ จังหวัดเชียงใหม่ มันต้อง แม่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันต้องมีวุฒิภาวะนะ ไม่ใช่ทำอะไรอย่างไร้สมองไร้วุฒิภาวะไร้ความเป็นผู้นำดังนั้นตอนนี้นะเมื่อกลับมามองประชาชนคนไทย ประชาชนชาติพันธุ์ในประเทศไทยแล้วเหมือนกลายเป็นเศษคนที่รัฐบาลไม่ชำเลืองมองแม้แต่สายตา แม้แต่หางตา คือหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนคนไทยและพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะออกมาพูดอะไรจะออกมาเรียกร้องอะไรก็ตามนะรัฐบาลเขามองพวกเราเนี่ยเหมือนกับเศษคน นะ เขาไม่ชำเลืองมองแม้แต่หางตา นะครับ กลับไปอุ้มชูพม่าเขมรจีนเทาโรฮิงญา นะด้วยเหตุวันนี้คนไทยทั้งประเทศจะต้องสำนึกแล้วล่ะครับ นะ อย่าให้ต้องพูดให้ปากฉีกถึงรูหูเลยครับ คนไทยจะต้องสำนึกเป็นแล้วครับ นะอย่าติดสุข นะครับ และตื่นกันได้แล้ว และต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อตนเองเพื่อลูกหลานของเรา หาไม่แล้วเราคนไทยบน ผืนแผ่นดินไทยนี่แหละที่จะไร้แผ่นดินไร้ที่ทำกิน ไร้ที่อยู่อาศัย เพราะเราไม่ใส่ใจนั่นเอง นอกจากนี้จะไร้ที่ยืนเพราะถูกนักการเมือง ที่มาทั้งในรูปของรัฐบาลและฝ่ายค้านขนต่างด้าวเข้ามากดหัวคนไทยดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ พี่น้องครับ พี่น้องยังจะ ไม่หือไม่อือเหรอครับ ยังจะไม่ใส่ใจ หรือยังจะพูดคำว่าตัวใครตัวมันประเทศนี้ไม่ใช่ของกูคนเดียว ยังพูดคำนี้อยู่ไหม และวันนี้ผมเต่านินจาฮะ อยากจะมาขอบอกกับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยใจ อยากจะให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ลุกขึ้นมาตอนเช้า สูดอากาศให้เต็มปอด แล้วเปล่งเสียงออกไปว่า เรา จะเอาอะไรไปให้กับประเทศชาติ และ เราอย่าถามว่าประเทศชาติให้อะไรกับเรา เพราะประเทศชาติให้ที่อยู่ที่กินที่ขี้ที่ปี้ที่นอน อย่างสุขสบาย ดังนั้น เราตื่นขึ้นมาต้องถามตัวเองแหละครับว่า เราวันนี้ เราจะทำอะไร เราจะให้อะไรกับประเทศชาตินี้บ้าง นี่คือสิ่งที่กระผมเต่านินจาอยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้และขอฝากไว้ ว่าถ้าคนไทยยังเป็นแบบนี้ อีกหน่อยเราจะไร้แผ่นดิน สิ้นชาติอย่างแน่นอนครับ ด้วยความหวังดีของกระผมเต่านินจาวันนี้สวัสดีครับ